สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับพบกับผม ATrader และนี่คือรายการเกมเมอร์ฝึกหัดนะครับผมในช่วงของ Top 11 วันนี้ก็กลับมาพบกับ FC ที่รักทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะวันที่ 28 นะครับกรกฎาคม 2566 นะครับ วันศุกร์แต่เป็นวันหยุดนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดนะฮะ แล้วก็วันที่ 31 ก็หยุดอีกนะครับ ก็ทำให้ช่วงนี้เป็นช่วงหยุดยาวนะครับ หลายท่านก็วางแผนกัน นะฮะไปเที่ยวนะฮะบางท่านก็พักผ่อนอยู่ที่บ้านนะครับสำหรับใครที่ เข้ามาเล่น Top 11 นะครับในช่วงนี้นะครับ ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับในช่วง weekend นะฮะช่วงที่เขาเรียกว่ามีการ พักผ่อนอย่างยาวๆไปเลยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามแอดมินนะครับ โดยเฉพาะนะฮะเพื่อนๆที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe เข้ามาคอมเมนต์ในประเด็นต่างๆนะครับเกี่ยวกับเกม Top 11 นะครับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับการเล่นเกม Top 11 ก็อย่าลืมนะครับเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับติดขัดตรงไหนแอดมินจะพยายามช่วยเหลือพยายามตอบให้ทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ช่วงนี้มีกิจกรรมที่น่าสนใจกิจกรรมหนึ่งนะครับซึ่งเพื่อนๆก็หลายคนเฝ้า รอคอยนะครับนั่นก็คือกิจกรรมที่ ชื่อว่าโทเค็นคูณ2นะครับช่วงนี้นะครับเหมาะสำหรับที่เพื่อนๆอยากได้โทเค็นไปทำทีมนะครับเสริมนักเตะเข้ามาหรืออะไรต่างๆนะครับก็สามารถเข้ามาดาวน์โหลดเกมโทเค็น คูณ2ได้ทั้ง3ค่ายนะครับ กิจกรรมนี้ก็จะสิ้นสุดในอีกประมาณ วันไหนนะครับเนี่ย น่าจะถึง วันที่อีก3วันนะครับอีก3วันก็จะสิ้นสุดแล้วนะครับเพื่อนๆต้องรีบหน่อยนะครับค้นหาเกมที่ชอบนะครับเกมที่ใช่นะครับแล้วนำมาเล่นเกมเพื่อรับโทเค็นคูณ2นะครับหลายๆเกมนะครับแอดมินดูแล้วนะครับเป็นเกมที่เล่นไม่ยากนะครับก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ เนี่ยนะครับก็ลองดูนะครับมีหลายเกมเลย แอดมินสนใจอยู่เกมหนึ่งครับนี่ครับเกมนี้ที่เขาติดสติกเกอร์ Top Offer ไว้อยู่ค่ายสีแดงนะครับ Top Offer ตัวนี้นะครับหลังจาก เคลียร์ cover นะครับ stage 1ถึง16นะครับ นะฮะก็จะได้2โทเค็นนะครับก็โทเค็นน่าจะเป็นเลเวลละ2โทเค็นนะครับก็ประมาณนี้นะครับ น่าสนใจนะครับ ตัวนี้ก็จะมีอีกอันนึงนะครับFirst Arm Deal Gift เนี่ยน่าจะเป็นการซื้อนะครับ น่าจะเป็นการซื้อ แต่ปัญหานะครับ เวลาเล่นเกมแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเราผ่านนะครับ ผ่านไปถึงเลเวล 16 แล้ว แต่เราไม่ซื้อเขาเนี่ย เราจะไม่สามารถไปรับในเลเวล 21 ได้นะครับ นี่ปัญหาลูกเล่นนะครับ ลูกเล่นของตัวเกมที่มันทำออกมาแบบนี้นะครับ อีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ นี่ นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบเกมแนวนี้ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดมาเล่นได้นะครับ ก็สะสม complete ไปจนถึงเลเวล 1,500 นะครับ New User 30 วันนะครับ ตัวนี้แอดมินก็สนใจอยู่ เพื่อนๆคนไหนเห็น เกมที่น่าสนใจอยากจะแชร์เพื่อนนะครับ เกมที่เล่นไปแล้วได้ผลนะฮะ ได้ผลได้โทเค็นเยอะๆ ก็สามารถนำมาแชร์กับเพื่อนๆได้ โดยการคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ โอเคนะครับ นี่เห็นไหมครับ ตัวนี้ 3 วันนะครับผมไม่แน่ใจว่า 3 วันนี่คืออะไร แต่ว่า นะใช้เวลาแค่ 3 วัน Open Game Collect 1,000 แล้วก็รับนะครับ Collect 1,000 coin นะครับ แล้วก็รับไปเลย อันนี้มันรายละเอียดค่อนข้างคลุมเครือนะครับ ตัวไหนที่ค่อนข้างคลุมเครือแอดมินก็ ไม่ค่อยอยากจะแนะนำเพื่อนๆเท่าไหร่ แต่ว่าตัวไหนที่ชัดๆนะครับ ผ่านเลเวลแล้วได้เท่านั้นเท่านี้อย่างเงี้ยนะครับ ก็ถือว่าโอเค ตัวนี้จะมีถึงเลเวล 8 นะครับ ก็ ถึงเลเวล 8 จะได้ เขาเรียกอะไร The End นะครับ ก็จะได้ 10 โทเค็นนะครับ แต่ว่ามีแพ็คซื้อนะครับ ประมาณ 5 ดอลลาร์นะ 5 ดอลลาร์ประมาณกี่บาทเนี่ย5 30 150 บาท 150 บาทนะครับ ตัวนี้ก็จะได้ไป 116 โทเค็น แล้วก็มีโอกาสนะครับ นี่ก็ได้เติมเงินเหมือนกัน อันนี้มันจะมีตัวให้เติมนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆลองค้นหาดูว่าชอบแบบไหนนะครับ หรือจะชอบแบบไม่ต้องเติมเลยก็เนี่ยครับ แต่ว่าต้องเล่นเยอะหน่อยก็คือ นี่มันสะสม reach ให้ถึงเล่นพูดง่ายๆว่าเล่นให้ผ่านเลเวล 45 ครับเนี่ย น่าสนใจนะครับ 1 เดือนนะครับ 1 เดือนน่าสนใจนะครับ เล่นให้ถึงเลเวล 45 ก็รับไปเลยนะครับ เฉพาะ user new user เท่านั้นนะครับ นี่เขาเขียนไว้ new user แล้วใช้เวลา 30 วัน นะครับ ก็มีหลายค่ายครับเพื่อนๆลองไปดูนะครับ ค่ายสีเขียวก็มีนะครับ ตรงนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าใน Android จะมีให้เล่นเยอะนะครับ แต่ว่าใน iOS ค่อนข้างน้อยครับ ค่อนข้างน้อยนะฮะ เนี่ยครับ อย่างพวกนี้มีอยู่แต่ว่า ใน iOS มีแต่น้อยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นของ Android เนี่ยจะเยอะครับ ตัวนี้น่าสนใจ ตัวนี้ก็ collect ไปให้ถึง 5 ล้านนะครับ collect 5 ล้าน coin นะครับ ไม่รู้จะเป็นไปได้หรือเปล่านะครับ 5 ล้าน coin ใช้เวลา 7 วันนะฮะ นะครับก็ลองดูครับ ลองดูจริง ๆ แล้วมันไม่ลองก็ไม่รู้นะครับเนี่ยไม่ลองก็ไม่รู้ 100,000 coin ก็รับ 37 300,000 coin 600,000 coin นะครับนี่ก็น่าสนใจนะครับ เป็นเกมที่เล่นง่ายๆครับ แต่บางทีมันได้โทเค็นก็ต้องดูกันว่าตัวไหนได้โทเค็นจริง ตัวไหนได้โทเค็นง่ายนะครับ ต้องลองดูนะครับ ถ้าไม่ลองก็ไม่รู้นะฮะ มีอีกตัวหนึ่ง ส่วนใหญ่จะเป็นเกมแบบ ตัวนี้นะครับ 3,000เนี่ยผมไม่แน่ใจ นะครับลึก 10,000 เมตรอ่ะลงไปให้ถึง 10,000 เมตรนะฮะนี่เห็นไหมครับ 5,000 เมตร Fly up to 5,000 เมตร เออไม่ใช่ fly fish up to 5,000 เมตรนะครับ ก็ไปให้ถึง 10,000 เมตรนะครับ เนี่ย หย่อนเบ็ดลงไปให้ถึง 10,000 เมตรนะครับ ใช้เวลากี่วันครับเนี่ย ใช้เวลา 21 วันนะครับ new user เหมือนกันนะครับ Open Start เอ๊ะแต่ไม่ได้บอกว่า new user new user หรือเปล่า ไม่เห็นบอกว่า new user นะครับ นี่น่าสนใจนะครับ ได้เยอะนะครับถ้าทำได้ 5,000 เมตร เอาแค่ 1,800 เมตรนี่ก็น่าสนใจแล้วครับ ในเวลา 21 วันนะครับ อันนี้น่าสนใจเดี๋ยวแอดมินดาวน์โหลดลองดูนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นการหย่อนเบ็ดหรือเปล่านะครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เป็นการหย่อนเบ็ด ตกปลา น่าจะเป็นการตกปลานะครับหย่อนเบ็ดตกปลานะครับ เดี๋ยวลองติดตั้งดูก่อนนะครับ นะครับ อ่ะโอเคเนี่ยครับ เป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ หย่อนเบ็ดลงไปตกปลานะครับ ลงไปเรื่อยๆ ให้ถึงเนี่ยครับ 40 เมตร ไปจนถึง 1 อะไรล่ะ 5,000 เมตรนะครับ ลองดูนะครับเดี๋ยวแอดมินโหลดมาเล่นลองดูนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่มีเกมน่าสนใจก็สามารถแนะนำกันมาได้นะครับ เกมไหนที่เพื่อนๆเล่นแล้วมันได้โทเค็นง่ายๆ ก็แนะนำเพื่อนๆมาด้วยการคอมเมนต์แบบนี้นะครับเนี่ยคอมเมนต์ให้เพื่อนๆเห็นแบบนี้นะครับแอดมินก็จะนำมาออกอากาศเพื่อนๆก็จะได้ประโยชน์ไปด้วยนะครับ ไปดูคอมเมนต์ของเพื่อนๆกันก่อนนะครับ คุณนาเดียบอกว่าพี่ครับผม ขอแท็กติกแผน 442 หน่อยครับอ่ะโอเค เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวแอดมินจัดให้นะครับ แผน 442 นะครับ นี่นะครับ แผน 442 user HY นะครับ บอกว่าเติมเกมได้ที่ไหนครับอ่ะโอเค เดี๋ยวแอดมินส่งลิงก์ให้นะครับสำหรับคุณ HY นะครับ คุณ PSS บอกว่าตอนนี้ชนะ 9 นัดรวดนะครับ บวก 60 นะฮะแล้ว คืนนี้นัดที่ 13 ทุ่มเจอทีมโหดนะครับอ่ะ3ทุ่ม 19 นาทีน่าจะแข่งไปแล้วนะครับ ไม่ทราบว่าชนะหรือเปล่านะครับ แจ้งผลหน่อยนะฮะ คุณ user RT นะครับ กดไลค์มาให้ 2 ครั้งนะครับ ขอบคุณมากนะครับ คุณ user UN นะครับ บอกว่าทีมน้องใหม่ไฟแรงระดับสโมสร อ่ะคุณภาพอยู่ที่ 91.8 นะครับเลเวล 1 เพิ่งเริ่มเล่นนะครับ สนาม 7,000 ที่นั่งชนะรวดครับอ่ะยินดีด้วยนะครับ กดหัวใจมาให้นะครับรัวๆเลยนะครับ ผมคิดว่าต้องได้ถ้วยแน่นอนนะครับอ่ะแอดมินก็คิดว่าอย่างนั้นนะครับ ชนะรวดขนาดนั้น อ่ะแต่ว่าจะได้ 2 ถ้วยหรือเปล่านะครับ จะได้ double หรือเปล่านะครับ กับถ้วยครับอีกถ้วยหนึ่งนะครับ มือใหม่หัดเล่น ส่วนตัวเป็นคนชอบเตะบอลอยู่แล้วครับอ่ะโอเคครับ ยินดีต้อนรับแล้วก็ขอบคุณมากนะครับ ที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับกับแอดมินนะครับ คุณสุณพลหรือเปล่านะครับ ทีมผมชื่อ Impact นะครับ Montreal FC นะครับ เคยเจอแอดมินอยู่ในรอบหนึ่ง เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ ผมดูคลิปตลอดบอกเลยว่าแต่ละ trick เด็ดจริงๆนะครับ และพลิกมาชนะบ่อยมากขอบคุณจริงๆครับ ที่ลงคลิปให้พวกเราได้เอามาเป็นไกด์ ใน ไลน์ในบางนัดที่ต้องเจอทีมโหดๆครับ ยินดีนะครับ ยินดีจริงๆแอดมินนะครับ ก็ต้องบอกว่าแอดมินไม่ได้เก่งที่สุดนะครับ ยังมีคนเก่งๆอีกเยอะนะครับ เพียงแต่ว่าแอดมินก็นำประสบการณ์ที่แอดมินเล่นแล้วมันได้ผลเอามา แนะนำเพื่อนๆเท่านั้นนะครับ เพื่อนๆก็อย่าเชื่อแอดมินทั้งหมดนะครับ เพื่อนๆต้องไปปรับให้เข้ากับบริบทของทีมของเพื่อนๆนะครับ บางทีมมันไม่เหมือนกันครับ ตัวผู้เล่นก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับนะ แผนอะไรต่างๆหลายอย่างนะครับ มันไม่เหมือนกันนะครับ แต่ยังไงก็ขอบคุณคุณสุนพลนะครับ ที่มาให้กำลังใจแอดมินนะครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลย คุณ UN นะครับบอกว่า สวัสดีครับแอดมินกดหัวใจมาให้ 5 ดวงนะครับ ขอบคุณนะครับคุณ UN คุณ สัญญานะครับ บอกว่าสวัสดีครับแอด สอบถามครับ อยากรู้ว่าแมวมองของทีมเราหานักเตะแบบที่เรา ตั้งค่า ให้หาได้ไหมครับหรือว่าแมวมองสุ่มมาให้เราเองหรืออยากได้นักเตะ ผมอยากได้นักเตะที่มีช่องเปิดเยอะๆนะครับโอเค คือตัวแมวมองเนี่ยนะครับ มันจะไปคำนวณนะครับ โดยมันจะไปดูทีมของเราว่าทีมของเรามีจุดอ่อนตรงไหนนะครับ เราจะไปตั้งค่าให้มันค้นหาอย่างเงี้ยไม่ได้ครับ คือ มันจะไปค้นหา จุดที่อ่อนนะครับ ของทีม 11 ตัวจริงนะครับ จุดที่อ่อนที่สุดของทีม 11 ตัวจริง แล้วก็จะไปค้นหานักเตะเพื่อมาเสริมทีมนะครับ แล้วมันมีข้อดีอย่างหนึ่งครับสำหรับแมวมองก็คือเราจ่ายแค่โทเค็นไม่ได้จ่ายเงินนะครับ สังเกตว่าจำนวนเงินจะเป็นศูนย์นะครับ แต่ว่าจะมียอดโทเค็นแล้วก็ได้นักเตะที่ คุณภาพใช้ได้นะครับ คุณภาพใช้ได้ระดับ 5 ดาว 6 ดาวเงี้ยเขาจะไปหามานะครับ ก็ถือว่าราคาถูกนะครับ แล้วก็ได้นักเตะดีๆด้วยนะครับ อันนี้ก็สำหรับคนที่ต้องการเสริมทีมในแบบแมวมองหามานะครับ หรืออีกอันนึงนะครับ นักเตะ ในส่วนของ อ๋อเมื่อกี้แอดมินพูดถึงผู้ช่วยนะครับแต่ถ้าพูดถึงแมวมองเนี่ยแมวมองเนี่ยจะมีตั้งแต่7ดาว6ดาวนะครับ แต่ว่าราคา89นี่คือ ราคายิ่งถ้านักเตะอายุน้อย จะแพงนะครับนักเตะอายุเยอะจะถูกอย่างเช่น7ดาวเท่ากันแต่ถ้านักเตะอายุ18นี่จะแพงนะครับส่วนนักเตะอายุประมาณ26 27เนี่ยจะถูกลงมาเหลือประมาณ39 49ก็ยังมีนะครับนั่นก็คือแมวมองนะครับเมื่อกี้แอดมินไปบอกว่า ผู้ช่วยนะครับขออภัยที่บอกตอนแรกคือผู้ช่วยนะครับผู้ช่วยนี่เขาจะไปคำนวณจากผู้เล่น11ตัวจริงของเราแล้วก็ ถ้าเกิดว่าคนไหนที่จุดไหนที่เป็นจุด ช่องโหว่นะครับเขาก็จะพยายามหานักเตะมาเสริมให้นะครับอันนั้นคือผู้ช่วยนะครับแต่ถ้าเป็นแมวมองคือมันจะมีทุกตำแหน่งนะครับแต่อยู่ในราคาที่แล้วแต่เราจะเลือกได้เหมาะสมก็ตั้งแต่39โทเค็นไปจนถึง89โทเค็นนะครับ แต่ว่าเราจะไปตั้งค่าก็ตั้งค่าไม่ได้ครับก็คือต้องค้นหาเอานะครับว่าตำแหน่งที่เราต้องการนั้นช่องที่ ทักษะเปิดเยอะๆที่เพื่อนๆต้องการมีไหมนะครับถ้าไม่มีก็รอรอบต่อไปนะครับแอดมินเคยเจอนะครับเปิด13ช่องก็เคยเจอนะครับ ก็ลองค้นดูนะครับ user EW นะครับฝากถึงเพื่อนๆที่ เล่นอยู่หรือเพิ่งเล่นนะครับขอให้เข้าไปคุมเกมครับเพราะว่าต่อให้ทีมเหนือกว่านะครับ ครึ่งต่อครึ่ง นะครับพลัง 99 กำลังใจเยี่ยมเกมก็ปรับให้แพ้ เกมก็ปรับให้แพ้ได้ครับ ใช่ครับอันนี้แอดมิน ก็เห็นด้วยนะครับก็คือการเข้าไปคุมเกมนะครับบางที มันช่วยได้นะครับมันช่วยได้นะครับทุกครั้งเลยอยากให้เพื่อนๆเข้าไปคุมเกมมันมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับที่แอดมินแพ้ทีมเล็กที่แบบว่า แพ้ขาดด้วยนะครับ มันสถานการณ์มันเป็นอย่างนี้ครับต้นเกมเราไปโดน สกัดนะครับแล้วเราเจ็บนะครับ ทีมของเราเจ็บนะครับ ทีนี้ ปรากฏว่าตัว AI มันก็จะเปลี่ยนให้เราทันทีนะครับเพราะเราไม่ได้ไปคุมเกมมันเปลี่ยนให้เราแล้วมันเอาตัวที่แบบเหมือนตัวสำรองเราไม่แข็งตัวสำรองของเรามันไม่สามารถทดแทนกันได้นะครับมันเอาตัวสำรองของเราลงไปเล่นทันทีนะครับแล้วพอเล่นไปนะครับเราก็เสียเปรียบใช่ไหมครับเสียเปรียบเรื่องตัวผู้เล่น แล้ว สถานการณ์นั้นก็ยังไม่จบเรามาโดนใบแดงอีกนะครับ ทีนี้แอดมินไม่ได้เข้าไปคุมเกมใช่ไหมครับก็ไม่ได้จัดตัวที่มาเล่นแทนนะครับถ้าเกิดเราเข้าไปคุมเกมครับพอบาดเจ็บปุ๊บเรายังไม่ต้องเปลี่ยนออกก็ได้นะครับเพื่อนๆครับยังอย่าเพิ่งรีบเปลี่ยนออกนะครับ ก็คือให้เล่นไปก่อนมันสามารถฝืนเล่นไปได้นะครับจนถึง ช่วงท้ายของ ครึ่งหลังถ้าเกิดรูปเกมเราชนะนะครับเรานำอยู่อย่างเงี้ยค่อยเปลี่ยนออกก็ได้ครับนั่นก็คือเพื่อนคุณ EW แนะนำมาก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับอันนี้เห็นด้วยนะครับแอดมินเห็นด้วยนะครับ คุณโยสไตล์บอกว่าผมอยู่เลเวล2ตอนนี้เตะไป3รายการแล้วนะครับ เตะ3รายการอีกแล้วนะครับลีกแชมเปี้ยนลีกแล้วก็ ซูเปอร์คัพนะครับงานนี้ไม่เบาเลยนะครับตอนนี้ ยัง ผ่านทั้ง 3 รายการส่วนมากใช้แผน 4-1-1-2-2 นะครับก็เป็น นะครับ 4-1-1-2-2 นะครับโดยเน้นปีก 2 ข้างนะครับนะกลางใช้กองกลาง 2 ตัวแล้วก็มี DMC นะครับกลางตัวต่ำแต่กลางคุณภาพต้องดีที่สุดนะครับลองไปปรับใช้สูตรดูครับสไตล์รูปแบบตั้งรับทั้งหมดครับเน้นที่ปีก 2 ข้างครับ การส่งบอลสั้นการผ่านบอลปกตินะครับการป้องกันสูงนะครับประกบแบบคุมโซนนะครับผมไม่เอาแบบตัวต่อตัวหรือภาษาอังกฤษแบบ man to man การประกบแบบตัวต่อตัวเพราะนักเตะแต่ละตำแหน่งไม่เท่ากันโอกาสหลุดประกบเป็นไปได้ง่ายครับอ่ะโอเคนะครับอันนี้ก็เพื่อนแนะนำแผนมาลองไปใช้ดูนะครับคุณโยสไตล์แนะนำมานะครับ ก็ขอบคุณคุณโยสไตล์มากนะครับคุณ user IU นะครับแล้วฝึกซ้อมก่อนแข่ง1ชั่วโมงจะมีผล กระทบช่วงแข่งไหมครับแอดแต่ใช้กล่องเขียวเติมตลอดให้เต็มเลยครับอ่ะคือฝึกยังไงก็ได้นะครับฝึกซ้อมก่อนขนาดไหนก็ได้แต่ขอให้ฝึกแล้วเติมกล่องเขียวให้เขาด้วยนะครับ นะครับอันนี้ก็ขอให้ซ้อมให้อยู่ในระดับ 8% นะครับทั้งโบนัสทีมแล้วก็โบนัสนักเตะนะครับ 8% ขึ้นไปถือเป็นการดีนะครับแอดครับใช้ตัวจริงเล่นตลอดไม่เคยเปลี่ยนใช้ตัวสำรองเลยมีผลกับทีมไหมครับ อย่างนี้ครับแอดมินก็ใช้ตัวจริงเล่นตลอดเพราะว่าในแต่ละเกมนะครับมันจะมีการพัฒนาทักษะของนักเตะตัวจริงไปด้วยนะครับถึงจะแพ้ถึงจะชนะนะครับ ถึงไม่ชนะนะแพ้ก็ยังได้ทักษะนะครับได้ทักษะถ้าเกิดเราเอาตัวสำรองลงไปเล่นนะครับ ทักษะก็จะไปตกอยู่กับตัวสำรองนะครับซึ่งมันก็ไม่เกิดประโยชน์นะครับ ถ้าเราเอาตัวจริงลงไปเล่นนะครับเราชนะนะครับเราไม่เอาตัวสำรองไป ตัวที่ทำผลงานได้ดีนะครับก็จะมีทักษะเพิ่มขึ้น 4-5% นะครับซึ่งมันก็ดีกับตัวผู้เล่นนะครับ คุณ FC Flamengo บอกว่าผม ผลงานในทีมไม่ค่อยสู้ดีครับแอด ตกรอบบอลครับแล้วครับแอดมินเป็นกำลังใจนะครับให้คุณ FC Flamengo แล้วก็ทุกๆคนนะครับนะเพื่อนๆทุกๆคนที่ เข้ามามีส่วนร่วมกับแอดมินนะครับผู้จัดการทีมทุกคนนะครับต้องขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ นะครับ โอเคนะครับสำหรับคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์แอดมินอ่านไปหมดแล้วนะครับ ก็มาถึงช่วงท้ายนะครับก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับอย่าลืมเข้าไปดาวน์โหลดโทเค็นคูณ2เกมที่ให้โทเค็นคูณ2มาเล่นกันนะครับ รับรองว่าเพื่อนๆนะครับได้โทเค็นแน่ๆนะครับแต่ว่าตัวไหนที่มันเล่นแล้วได้ง่ายได้ดีคุ้มนะครับคุ้มกับเวลาที่เสียไปนะครับ ก็มาคอมเมนต์บอกเพื่อนๆหน่อยนะครับว่าเป็นเกมตัวไหนนะครับก็จะได้เป็น ให้เพื่อนๆได้ไปเล่นด้วยนะครับ นะฮะวันนี้นะครับมาถึงช่วงท้ายนะครับก็ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณเพื่อนๆและสวัสดีครับ